รักษาเขตเมืองโค้งเขตห้อง พระเปต้องกูอาณาอันรักษาวัดวาศาสนาเสียงจุติอันรักษาที่นี้เป็นประธานตั้งพรหมเทวดา จึงเทียงการใสสะ ปาตารุกชาใจสีตัวหากามมีเมฆลาวิเกตจุงจักมาน้อมเนื้อเมตโมทนาทาน ตั้งอินตาพระผู้บานผ่านสองสวรรค์ฟ้าเครื่องตั้งเต้าเจืองคุณพรหมจตุโลกาเต้าตั้งสี่องค์การใจหาเท้า ยมมาราเต้ากันตาปาอาสุราอาสุริยคายกีเตจามิสะอาตังกุพันธราชสี ตั้งนางธรณีตนจำบุญและจำบาปผู้รู้โอกาสกระทำบุญดังพระตารุงบุญออกบวชกระทำทุกขลกิริยา เพื่อได้ถึงพยาสัพพัญญูตัญญาถึงขันแถวนั่งแต่งแก้วภาพเสียงแล้วพยามาร บอกอ้างว่ามัวจักมามั่งงาแต่งแก้วรู้จริง อันพระคุณธรรมบ่มีใจเบามันเรื่องพระพุทธเจ้าเสียงกามุน เรื่องนึกถึงบารมีคุณอันได้สร้างบ่อาจอ้างกันนานายกมือขวาหัตถบาที่ว่าวาสัญญา แห่งพระสุธาอันนากองใหญ่กับเดใดทันทีเป็นนางธรณีตนองอาจหูดม้วนเก้าหยาดปลายลงอุทกัง ผมรวมลาฝูงหมู่มารร้ายหากกระจันกระจายนางจึงจะมามันเงียนน้อมนิ้วเนตรโมทนาการในกาลวันนี้ยามีแท้ดี อานิจจาวตสังขาราอันว่าสังขารธรรมนี่นาก็มันเกี่ยงรู้ความแห่งกับกาย เบิดหนึ่งตายเบิดหนึ่งเกิดบางชาติก็เกิดมาก็ประเสริฐเกิดเป็นเชื้อชาติกษัตริย์บางคนเกิดมาเป็นคนธรรมดาบ่าวไพร่บ่าวน้อยใหญ่ใจ การตั้งตายหากมีจูผู้คนเราหากรู้ว่ากรรมไผกรรมมันตามพระพุทธังในสารสูตรว่าจงใจหานนินา เลยไล่ย่ำคือหากได้เท่าคำชลาปยาโคปยาคาไลติคือหากได้เกียรติแห่งผู้สันทั้งหลาย สงสารนี่นาเลยบ่มันบ่แก่นอันมัจจุราชด้วยกันเหตุได้หันยังการอันใดมรณาทั้งหลายจากอันมัจจุราชหากกำจัด พวังคตาเจียนจากกายภาคเมืองมอนผู้มีนามก่อนถือว่าคุณแม่ไพฑูรย์เขื่อนเพชร นี่ได้เมื่อจะไปเข้าสู่มรณะแสนโศกาก็มาถูกต้องเตโจหนว่าอุไม่รุมใจอาโปไปไหนแตกมั่งเป็นเนื้อไก่เท่าอย่างไร วายโยใสนอนแน่ปะเท่ามีแผ่ผู้มั่งเขากินเนื้อกินยากินเย็นยามนั้นยาติกาเลงเห็นเห็นดาบจิงออกปากเตือนสติว่าพุทโธเนอ พุทโธโนก็บ่อาจักขานบ่เออเอาบ่ได้เหตุว่ามัจจุราชหากไม่หลีกเลี่ยงใจของอะไรใจขาดภวังกาจาพันกาโย โอ้ยพุทโธโนเสียเธอเจ้าฟูจุงปีน้องเขาก็มานั่นยังสักโมันตาคง บางคนก็ไปล้มเต้าในโค้งเขตดาวกีหาสติปัญญาบ่ตั้งคิดแตกมั่งสรังสันเดว่าเรื่องใดดี เจ้ามาตายจากเอาชีวิตพระคงสาสู่เข้ามรณะนุ่นิ่งบอกกินของของใดบ่ให้ใจเขาออกเป็นแต่นอกถึงใน อันความมรณะตายเกิดเป็นของบ่ประเสริฐสักยิ่งความชราหินแสงไฟมืดหนึ่งเปียที่ไรตัวตาน อนันตาพอบ่หันหลังจักเป็นของบ่มันจักว่าเป็นตัวเฮานั้นก็บ่ใจตัวใจตน วิปาริมาธรรมันอย่างใดเป็นคนเดินแต่ก็บ่รู้เสียงเขตก็บ่พ้นความตายฝูงหญิงชายหนุ่มไทย ถึงตัวเฮาบ่ใครใดมันจึงไล่ตัวมาหามัจจุราชาตัวเป็นใหญ่มันหักขับไล่อยู่ทุกวันผู้กาจะ ลายาธิมรณัง อาโหวาตุตุขังโอยหนอก็เป็นอันลำบากโดยเพียที่พยาธิโลกาต่างคนต่างมรณานั้นจากก็มาเป็นทุกข์ลำบากทั้งผู้ตายและผู้ยัง พ้องตายหนุ่มตายกำบ่ตันแก่อยู่กับพ่อกับแม่บ่ตันได้หลายขวบหลายปีมาตายเป็นปีเนื่องจากโดยพยาธินานาพ้องก็พอชรางอนมองหูตาโพบ่หันสัง กำไพกำมันมาไขว้ความตายเป็นใหญ่กู้ต่อคนแท้ดี สาธุกาสาสิริวิสุทธิมากุตาปวโรโสตุดมภาปราพุทธาภิรัตนาตไลพันแถวพระแก้วเจ้าสามประการ ในที่ข้ากาลวันนี้ก็เป็น วันศุกร์ที่สิบสามเดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเดือนเก้าเหนือแห่ง สามค่ำแล เป็นวันผู้จูปการณารักนาพิทุบาศาสนาโคลุมบรมติโลกาจารย์ยังคงกี่บานสะเทือนเรื่องเรือเพื่อฮือกตัญญัง ทานะบารมีศีลบารมีไว้เป็นยอดคอไว้กับตนกับตัวไปทุกภาวะไปจิตใจตาดาไปไปนา จุดตลอดถึงยังโลกิยาโลกุตตลามีกากานิพานเป็นเจ้าถึงเขตเหตุนั้นหมายมีคุณพ่อบุญยังเขื่อนเพชรเป็นเก้าห้องกับด้วย ลูกหลานและญาติกาวงศาพี่น้องวันตกวันตอดออกออกไปหนเหนือก็ได้สร้างเนื้อหลังหนึ่งพร้อมกับหมอครัวเฮือนก็มีเรียบร้อย มีทั้งสลีนอนหมอนมุ้งเครื่องนุ่งยองไม้สีฟันเล่นมีของดีมีพร้อมถ้วยชามปากต้นหม้อหนึ่งให้เขา โคกพริกโคกเกลือมีผ้าสาหวดน้ำกินน้ำใจใส่ไว้ในเฮือนและยังได้สร้างหลงเข้าหลังหนึ่งหลังมีตังข้าวเปลือกและข้าวสาร และยังได้ปูชาธรรมเทศนาผู้หนึ่งชื่อว่านิพพานสูตรมาฟัง บ่เท่าแต่นั้นก็ได้ตกแต่งแต่งพร้อมน้อมนำมายังมาตุบุปาราชาดวงดอกเข้าตอกดอกไม้ลังเกียนและโอตนาภักขหา พระอาภักขหาและกายาวัตถุตานทั้งหลายผู้นี้มาตาปนะไว้ตั้งกองสมนา แห่งพระแก้วตะไลรัตนาพันแก้วพระแก้วเจ้าสามประการมีประมาณตอนนี้อันจักได้ฮือตาถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าว่าสันนิเทดีลี สดาผู้ข้าทั้งหลายก็ขอโอกาสอาราธนาพระแก้วเจ้าสามประการจงมีธรรมเมตตาไว้นาพระติกาลับเอาแล้วเพื่อว่าจักบุทิสา ส่วนบุญเยื่องนี้ไปสู่ไปจอดไปหลอดไปถึงยังผู้มรณะทุกขีตายไปสู่ปรโลกไปนาผู้มีนามกรตัวคุณแม่ไปทุนเขื่อนเพชร หลอดได้ทุกที่ตายวางอารมณ์อะไรไปบ่จางไปทุกกองงอว่างจตุราอบายได้ตายเป็นผีเป็นเปรตทุกขเวทเวทนา คนบ่ได้อาบอยากบ่ได้กินดังนั้นก็ดีก็ขออัญเชิญเทพมเหสิกาเทวบุตรเทวดา ตนนี้เดชะลิที่แก่กาจุงนังนำเอากุศลส่วนบุญอย่างนี้ไปจูไปหลอดไปทอดไปถึงยังต้นตัวคุณแม่ไพฑูรย์เขื่อนเพชร แม่บุญกุศลส่วนนี้ไปหอดมาเจ้าก็ขอให้เป็นเขาง่ายก่อนไปรอดมาควายก็ขอให้เป็นเขาตอน ก่อนไปรอดเมื่อยามนอนก็คือเป็นแผ่นเสื้อแผ่นผ้าก่อนไปรอดเมื่อล้วนตุลาก็ขอให้เป็นเขาติดน้ำทิพย์สิบประการ คือได้กินได้บริโภคคือได้พ้นที่ยากคือได้ขาดที่ทุกข์คือได้ถึงสุขในวันนี้ยามนี้คือเป็นที่แล้วคือเวียงแก้วยอดเนรปาน นั่นจงจังนี้เตียงแท้ดีๆโดยดังผู้คาทัดวิวังตามมคตาภาษาบาลีวสาธุโอกาสา เมื่อยังพันเตอิมานิยเขมาทุบุปาราชตนังโอตนาภิกหารัตนังสหปุจุปการณาวิเศษตนัง ภาจนาตนังเกหตนังธรรมเทศนาตนังภาเพตวาพุทธธรรมสังฆสกจังเตมาทุติยัมปิตติยัมปิ สกจังเตมาภุเจมาพุทโธโนธัมโมโนสังโฆโนพุทโธคารโวธัมโมคารโว สังโฆคารโวอัมหากังทีคารตังหิตายาสุขายายาวานิพานาสังวาตันตุโน